สวัสดีครับวันนี้เป็นโอกาสของทุกท่านที่ใช้ iPhone สิบสอง Pro Max iPhone สิบสาม Pro Max ที่เรานะครับจะแยกนะครับ Category นะครับก็จะเป็น Case Speck ที่เรามีการเคลียร์โกดังกันมานะฮะแต่ต้องบอกว่าตัวนี้บางตัวนะครับก็เป็นตัวเก็บตก ซึ่งจะมีแค่เพียงหนึ่งรุ่นหนึ่งชิ้นนะครับโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนั้น ตอนนี้นะครับถ้าใครที่สนใจนะครับก็สามารถกดสั่งซื้อเองนะครับได้เลยที่ทางเพจปลั๊กไทยเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ทาง คอมเมนต์เพจของ Facebook นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่ามีรุ่นอะไรกันบ้างสินค้าเหล่านี้นะครับ เป็นของที่เคยวางขายที่ห้างชั้นนำของประเทศไทย ในราคาถึง หนึ่งพัน กว่าบาทนะฮะ พันสามร้อย พันสี่ร้อย อะไรประมาณนี้ตอนนี้นะเคลียร์ราคาพิเศษเหลือเพียง สี่ร้อยยี่สิบห้า บาทแถมด้วยจัดส่งฟรีด้วย ยังไงนะครับคนที่ใช้นะครับ ตัว iPhone สิบสอง Pro Max iPhone สิบสาม Pro Max สามารถใส่ด้วยกันได้ ก็ทางเมืองนอกนะครับเขาก็จะบอกว่าเป็นเคสเคลียร์เคสใสที่มีคุณภาพสูงนะครับเป็นสินค้าแบรนด์จากอเมริกา เดี๋ยวมาลองดูนะครับว่ามีรุ่นอะไรกันบ้าง ตอนนี้นะครับสินค้าที่เป็น iPhone สิบสอง Pro Max iPhone สิบสาม Pro Max ก็จะเหลือแค่เพียง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า รุ่นนะฮะก็จะเหลือไม่มาก เป็นสต็อกเก็บตก โอเคเดี๋ยวเรามาดูกัน รุ่นแรกนะครับผมเป็นเคสเคลียร์ใส นะครับรุ่นแรกเป็นเคสเคลียร์ใส ที่มี เป็นกริปล็อกด้ามจับนะฮะก็จะกันลื่นอะไรพวกนี้ นี่นะครับ รุ่นที่สองนะครับ จะเป็นเคสใสนะครับเคสใสที่เอาไว้โชว์สัดส่วนของ iPhone ที่เราใช้นะครับในการพลาวที่เราภูมิใจซื้อมา เคสใสตัวนี้นะครับได้รับการการันตีกับจากทางเว็บของเมืองนอกว่าเป็นเคสใสที่ เป็น สินค้าที่ดีเป็นระดับต้นๆของเคสเคลียร์แบบนี้เลย มีความใสแล้วก็เหลืองช้านะครับผม ต่อมานะครับผม เป็นอันนี้น่าจะมีชิ้นเดียวนะครับเป็นรุ่นที่มี MagSafe นะฮะแต่จริงๆรุ่นพวกนี้นะครับเขาเขียนว่า MagSafe Compatible อยู่แล้ว นะครับ Support อยู่แล้ว ทุกรุ่นนะครับเป็น MagSafe Compatible อยู่แล้วนะครับ ใช้งานได้ไม่ต้องกังวล รุ่นนี้เป็นรุ่นสีดำนะครับผม รุ่นนี้เป็นรุ่นเคลียร์เอ่อเป็นเป็นเขาเรียกว่า transparent นะฮะเป็นโปร่งแสงสีเข้มสีดำ รุ่นนี้จะเป็นสีน้ำเงินนะครับผมสีน้ำเงิน ที่มี MagSafe รุ่นนี้เป็นสีดำล้วน นะครับ รุ่นนี้นะครับสวยนะฮะเป็นเคสเคลียร์ใสไล่สีสีชมพูนะฮะผู้หญิงใช้เหมาะมากสวยงาม ส่วนตัวนี้ก็แบบผู้ชายนะฮะเป็นไล่สีนะครับไล่สี แบบโทนสีเขียวน้ำทะเลสีฟ้า สุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นตัวกริป นะครับผม ตัวกริป สีออกเทาๆ โอเค นี่นะครับ จะมีอยู่แค่นี้ ยังไงก็รีบสั่งซื้อนะครับสินค้าจะหมดแน่นอนขอบคุณครับ